ขับไปเลยนุ้ยขับไปบ้าน
ก็คือกูต้องนอนพักแน่
บ้านเดิม
บ้านเดิมของเรา
เดี๋ยว
อืม
นี่เพิ่งกี่วันเนี่ย
หกวันเอง
ไอ้สรุปว่าไอ้วิทย์มันบอก
เหี้ยฝูงใหญ่
มึง เจนมาเจนมึงเอาไว้ไหนอะ
ฮะ
ลากเลย
ไอ้วิทย์อะไอ้วิทย์บอกว่ามันเอาเจนมาใส่รถเลยแต่มันใส่ไปคันไหนอะ
พ่วงเหรอ เป็นรถมัน หลังเดิม
ฝูงใหญ่
สาบศูนย์
ไหมเนี่ยนุ้ย
นะเพื่อนระวังนะใครมาระวังฝูงใหญ่นะ
โอ้โห ขึ้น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 
สิบลำแรก
โอเคบ้านหลังที่สิบถึงแล้วเนี่ยแหละบ้านที่เราจะมาอยู่กัน
อูวูขึ้นเร็ว
มึงอย่ามาขึ้นทีเดียวกูสิ
ๆเอ้ยเหี้ย
สามสามสามอูวูสามเอ้ยอูหลังอูหลังอูหลัง
ไปไปไป เห็นไรเห็นไรเห็นไร
ซอมบี้เลยบุ๊ก
ซอมบี้
โอเคขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เคซอมบี้เคซอมบี้
คือเรา ขึ้นหมดแล้วนะ
โอ้ตามหมดเลยโอเค
หมดเราไปเลยหมดเราไปเลย
หมอกก็เยอะอืม
ในบ้านกูไม่รู้อะ ในนั้นก็ระวังด้วย เคลียร์รอบบ้านก่อนเดี๋ยวค่อยเข้าไปเคลียร์บ้าน
ขวานขวาน Doomsday Axe กูจะพังแล้วไว้ใช่
เปิดไม่ได้
เจ็ด Doomsday fucking survival axe
เอ้ยเกือบไอ้เหี้ย
โดก็ล็อก
ไอ้วิทย์รถรถระวังรถนะรถแม่งจอดขวางหน้าหน้าหน้าถนนโคตรน่ารำคาญเลย
ระวังด้วยกูล่อไปทีนึงละ
อันนี้เราเมืองอะไรแล้วเนี่ย
หรือวิทย์แล้วไอ้เพื่อน
เทป
อยู่ไม่ได้เหรอ
ได้เข้าสวิตช์แล้ว
วิทย์แล้ว
เข้าไป
แต่นี่แต่นี่เราอยู่เขตชนบท ไม่ได้ในเมือง
ยังไม่ได้เข้ามา
เขต
มันมันคือเมืองที่โหดที่สุดเลย
บ้านกว้านคนในบ้าน
มันเมืองใหญ่ที่สุดอ่ะมันคือเมืองที่ใหญ่ที่สุดอ่ะคือแบบ
สุด โหดที่สุดอย่างนั้นนะ
กินบี
โหดไหมมันก็โหดนะซอมบี้เยอะดี
ไอ้ซอมบี้เยอะซากรถเยอะด้วยไอ้เหี้ย
แค่หกวันเราเข้าหลุยส์วิลแล้ววะเอาเรื่อง
เน่า
ขอละกูแล้วไอ้เหี้ย
มันก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นไปเชีย
อุ้ย
อ๋อ
อืม
อะไรวะ
เฮ้ย
กูโอ้
เหี้ยละ มีเสียงซอมบี้
เรื่องกู
ไอ้ซอมบี้
นั่งอยู่ดุ้งดุ้งเลยอะ
เนี่ยหน้าบ้าน
อ่านหนังสือ
อาอีอาอีอา
โอ้ไอ้เชียรถ
หมอนบอกบอก
แล้วมึงจอดเผื่อให้วิ่งเข้ามาด้วยนะ
ระวังนะมีรถมีรถกำลังอ๋อ
อ่ะลงลง
กู
เหลือมึงสุดท้าย
ลงลงลงถึงแล้ว
เปิดไม่ได้วะ
แป๊บนึง อ๋อ
หายแล้วมีคนมาเคาะประตูบ้านในเวน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเอารถจอดทางเข้ามันจะได้ชะลอเข้ามาโอเคปะ
ซอมบี้มันถูตรงไหนวะ
ซอมบี้มันกำลังแห่มาทุกที่ทุกทาง
ข้างบน
โคตรเยอะกูบอกคำเดียวโคตรเยอะ
มันตีประตูไหนอะ
เหี้ย ไอ้สัสไอ้สัสไปไป
บนบนหรือเปล่า
เสียงมันใกล้มากเลยมันตีประตูไหนอยู่วะ
ตีประตูนี่ว่าอู่รถอู่รถสีขาวหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
เพื่อนเพื่อนเพื่อนทางเข้าทางเข้าบ้านทางเข้าบ้านแย่แล้วทางเข้าบ้านแย่แล้ว
แน่ใจนะว่าไม่ใช่
เดินหาข้างบนให้ก็ได้
ไปหาข้างบนได้นะ
มีอยู่ข้างบนก็บอกว่าอยู่ข้างบนไม่ไง ปาไปแล้วตายแล้ว
มันกำลังแห่กันมาเป็นล้าน
เรียบร้อย
อันนี้ขวางไม่ได้ว่ะเฮียไอ้รถคันนี้
ดำดำ
ขวางไม่ได้ต้องทำประตูอย่างเดียวเว้ย
ใช่
ขวางไม่ไหว
เอาละกูจะต้องทำประตูที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วสินะ
แล้วก็บักไอ้สัตว์
จงระวังทุกปีก้าว
กูจอดรถไว้หน้าบ้านนะโอ้โหมาจอดรถไว้ขวางแล้วเนี่ย่
ฮะ แผนที มัช ชิด
มัชลู
มันดอด
มาชิด อ๋อแบบไอ้เหี้ยแผนที่มาดริดไอ้สัส
โอมาดริดในเมืองเมืองแบบเมืองโศกังอะไม่มีใครไปเลย
เมืองมันกากใช่ไหม
อืมเมืองขยะเฮีย
เฮ้ย ดับเบิลยู ดี สี่ศูนย์ จัดมาสิ
กูอยู่ห้องเดิมกูไปจองห้องก่อนไม่รู้ไม่รู้กูอยู่ห้อง
อุ๊ย
กูอยู่ห้อง
มี
เดิมแล้ว
เดิมนะ
เฮ้ยมีมาเชตู
เดิมแล้วกันเนาะ
อยู่ห้องเดิมอยู่ห้องเดิมอย่าไปแย่งห้องกู
ห้องเดิมห้องกูห้องกูห้องกูนี่ห้องกู
ห้องข้างบันไดห้องกู
เชตูมาเชตู
เฮ้ยเอ้ยใครโดดลงมาวะน่ะ
ใครเป็นสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
ไปเดอร์แมน
กูวะ
ใส่ยับใส่ยับ
นี่ห้องฉันเองแหละไปแล้วได้ที่อยู่แล้วโว้ย
ไปเลยกู
ห้องกูห้องกู ได้ยินเสียงถูว่าโจยแล้ววะถูตรงไหนวะ
โอ้โหย
เจออะไรเหี้ย มาจากด้านหลังจริงด้วย ต้องรีบแล้ววะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาคาโซมาดูด้วยดีกว่าอ่ะจะได้ดูทีเดียวไปเลย
กูนี่ถึง
เฮ้ยเข้ามาแล้ว
ไอ้กูบอกแล้ว
เข้ามาได้ไงอ่ะ
เอ้ยเฮียกับรถกัดไอ้สัส
เข้ามาได้ไงอ่ะ ตอนมีประตูไม่เข้ามา
หมาหอนมา
อยู่ในรถวะเดี๋ยวดูก่อน
ซอมบี้เข้ามาไม่ได้แน่นอนเหลือไปที่เขตด้านหน้า นี่เดี๋ยวกูจัดการเอง
สวยงาม
ตบมานี่
ไปไฟค่อยหายไป
โอ้ย
ไม่เอาหรอก
มัน ไปเช็ค
เดี๋ยวเอามากองตรงกลางถนนเลยไหม
ได้ได้เอาไปกองไว้กลางถนน
อย่าอย่าให้มันไกลบ้านไฟมันไม่ลามใช่ปะ
ล้ามไม่ล้าม เอาศพไม่เอง แต่ขี้เถ้า ง่ายมากเลยนะวิธีกำจัดศพแบบคนหล่อเท่ก็ทำกัน
ทำไงวะเผาอ่ะ
เนี่ย
เออ
ดูอยู่ปะ
ดูอยู่ แก๊สโซลีน
แก๊สโซลีน
อุตส่าห์ <laughs> อู้ไฟเรียบร้อยจะเป็นขี้เถ้า
โอ้ นี่วิธีกำจัด นี่เป็นไงสะอาดเยี่ยมอ่อง
เยี่ยมนี่นี่มานี่มานี่
เออ
ลาดไปเลยลาดสามบล็อกจุดสามบล็อกเลย
สามบล็อกเลยเหรออ่ะได้ได้ได้
เออ แก๊สแก๊สน้ำมันเรามีเยอะใช่ไหม
ใช่มีทั้งสิบสองถัง
เดี๋ยว
จ้า
เดี๋ยวเป็นแผลเบิร์นแบบกูไอ้ใช่แม่งว่าไม่ยังไม่หายเลยตอนเนี้ย
อ้าวคุณบอกหายแล้วไม่ใช่เหรอ
อย่าง
ใส่กิ๊ก มันเป็นบางกอง ยากไม่ยาก ครับพนักกิจศพให้ ไอ้เหี้ยเหมือนชนเหมือนชนเผ่าแม่งทำ
เฮ้ย
<laughs> ทำเหี้ยสักอย่าง
พิธีกรรม
<laughs> พิธีกรรมเผาศพ เนี่ย
เป็นเป็น
นี่สะอาดเยี่ยมอ่อง
ส่ง ส่งพวกเขากลับสู่เปลวเพลิง
<laughs>
รอทำ
ส่งเขาไปอยู่กับบรรพชน
แล้วแล้วเราจะทำความสะอาดพื้นยังไงวะเนี่ย
ก็
ไม้ม็อบวะ
ฟอกขาวกับไม้ม็อบ ใช่
แต่ถ้าไม่มีผ้าพันแผลอาจจะเรื่องใหญ่
เอ้ยนี่ไงในในบ้านมีฟอกขาวเดี๋ยวกูทำความสะอาด
โอเค
มาศพใส่กระเป๋าไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ไปได้
เอ้ยไหนๆตรงนี้มันก็พื้นคอนกรีตแล้วกูเผาไปเลยแล้วกัน
อะไรวะ
เผาแม่ง
เดี๋ยวตรงนั้นน่ะเคลียร์ลงจอดรถแล้วเราก็จะทำที่ใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวจะเจาะเจาะกำแพงเข้าบ้านได้ง่ายไง
สวย
งงไหมงงไหม
ไม่งงไม่งง
เออ
เชื่อมก็คือทางเชื่อมกันอะไรง่าย
ใช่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 ก็คือเชื่อมลงรถเข้าบ้านเราอะ
เดี๋ยวจะมีไฟ
แต่เราต้องเคลียร์ทางซ้ายก่อนนะต้นไม้เยอะเห็นเห็นตรงต้นไม้เยอะๆใช่ไหมล่ะ
ศพใช่ไหม
ๆอ่า
ซ้ายบ้านอ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราช่วยกันตัดต้นไม้เดี๋ยวต้องเตรียมขวานเตรียมอะไรเยอะๆเลย
ไปชั้นสองกันนะเราไปซิทอัพแป๊บหนึ่ง
ออกกำลังกายแล้วอะ
ได้ ถอดถอดเสื้อเลย
เออจำได้ว่าตรงนี้มันพื้นคอนกรีตไม่ใช่เหรอ
เอาหา
กูจำได้ว่าตรงนี้มันพื้นคอนกรีตนะ
ไฟมันร้อน
มึงคิดยังไงกับการที่เราจะได้ย้ายบ้านวะ
ไปอะเกิดอะไรขึ้นอีก
นะ เราต้องย้ายบ้านปะ
ไฟไหม้ใช่ไหม หลังบ้านนะไฟลุกเต็ม
ฮะตอนนี้เหรอ
ฮะ